เนี่ยพ่อกับไอ้จั่วเนาะ ยามหนาว ยามหนาวเด้อ ไอ้จั่วกำลังนอนแซบๆอยู่พักผ่อนวัดสันสะ ยาพ่อเด้ ก็เลย คิดแหละอยากกินน้ำร้อน ก็เลยปลุกไอ้จั่วน้อยว่าน้อยน้อย น้อย ลุกไปต้มน้ำ ให้พ่อกินจักจอกไป เอาฮ้อนๆเด้อลูกเด้อ จั่วน้อยก็โอ้ยมาปลุกยามนี้ก็น้อยกำลังพักผ่อนอยู่ เราบ่อยากลุกแล้วเราหาย เจ้าไหนเราก็ขีนยาปูได้แล้วก็ลุกเลย เฮ็ดด้วยความบ่พอใจไปต้มน้ำมันปดเรียบร้อยแล้วก็ทอกใส่จอกจอกบักใหญ่หนึ่ง ก็มาเคนให้ยาปูเด้อยาปูถามเด้ มันฮ้อนแล้วบ่ ฮ้อนจังกินได้บัดซะเด้ น้อยก็ว่า ฮ้อนแล้วขะน้อย กินโลดขะน้อย บาดนี้แล้วก็เบียนเบียนไปทางหลังพุ่นแล้วเนาะ ไปช้อมเบิ่งว่าปูสิกินแบบใด เนาะ ผู้หนึ่งปูก็ยกขึ้นสดเลย ฮ้อนล่ะบ่ะโอ้ยต้มพิลึกแท้บักน้อยเอ้ยว่าจะได้มันลวกปากพอแหละ จัวน้อยเบียนเบียนไปทางหลังพุ่นแหล้วเนาะ จอบเบิ่งรอบสองอีกเนี่ยปูเป่าฟูฟูได้บัดนี้ เป่าฟูฟูบัดนี้ เพิ่นอยากให้มันเย็นเลยก็กินในบัดนี้จัวน้อยก็เตะเข้ากลางหลังเนี่ยปูเลยเด้ตับบัดนะปูก็เลยเว้าขึ้นว่าโอ้ยมึงน้อยมึงเป็นบ้าเหรอวะเตะปูให้ยังฮะ พร้อมนั้นปูก็ลุกขึ้นไล่จั่วน้อยอ้อมหอกอง แล่นไปแล่นมาจั่วน้อยไวพบวันหนู เนี่ยปูไล่บ่ทันเศร้างามงามเศร้าโพ่โพ่เลยบาดนี้เพิ่นหยุดแล้วเพิ่นก็ว่าว่า มึงเตะกูเห็นหยัง จั่วน้อยก็เลยตอบว่าเตะแล้วขน้อย เนี่ยปูว่าอยากกินฮ้อนๆขน้อยต้มให้ฮ้อนๆกินเลยแล้วเป่าให้มันเย็นขน้อยก็เตะแล้ว <laughs> เรื่องต่อไป